คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้จีจี้มากับ งบนะคะ 216 นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมา เล่น bet แรงๆให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปที่ bet แบบว่า พอดีพอดีก่อนเนอะทุกคน จัดไป 10 ครั้งค่ะ เอาโอเค มาถึงก็ว่าวไป 3 ทีนะคะทุกคน เฮ้ย free spin เข้าไหม โอ้ย อีกแค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค สวยค่ะ โอเค โอเค สวยค่ะ ช็อตสวยๆมาอีกแล้ว อีกทีนึงไหม โอเคค่ะทุกคน อีกทีนึงไหม โอเคค่ะทุกคน อีกทีไหม เฮ้ย อีกที โอ้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ free spin เข้านะทุกคน 10 ครั้งนะคะ กับ bet 15 นะคะ ไปลุยกันเลยค่ะทุกคน เอ้ย โอเค ได้อีกนะทุกคน อีก 7 ครั้งนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ เรียกได้ว่ามากับงบที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้พก มาซะตกกระจายกันนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จีจี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจีจี้จะทำคลิปสนุกๆแบบนี้ให้พี่ๆได้รับชมกันทุกๆวันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่ๆคนไหนมีเทคนิคมีสูตรหรือว่าอยากให้จีจี้เล่นแบบไหนนะคะ ลองคอมเมนต์ ใต้คลิปมาดูนะคะทุกคน แล้วถ้าเดี๋ยวจี้หยิบคอมเมนต์ไหนมาเล่นนะคะมีรางวัลให้ดีไหมคะ พี่ๆจะได้มีกำลังใจเล่นสนุกกับจี้นะ โอเคเราอัพ bet 30 20 ครั้งไปเลยไหม ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคน ทั้งที่กำไรนะยังไม่ได้เลยนะ <laughs> แต่ว่า ใจกล้าหาญมากนะคะทุกคนโอเค ก็ลองดูนะทุกคน วันนี้กะมาเล่น bet หนักๆกันอยู่แล้วนะคะ มาอีกไหม ได้องุ่นอีกนะทุกคน ได้อีกไหม โอ้โห เสียดายนะทุกคน อีกแค่ครั้งเดียว free spin เข้าที่ bet 30นะ ไม่เป็นไรค่ะ เราลุยกันต่ออีก 14 ครั้งนะคะทุกคน โอ้โห จัดว่าสวยนะทุกคน ช็อตเมื่อสักครู่นะคะ ไปกันต่อทุกคน ได้อีกนะทุกคน ได้อีกไหม ได้อีกนะคะทุกคน ได้อีกไหม ได้องุ่นนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ถือว่า free spin เข้าอีก1รอบนะคะ แต่รอบนี้ได้4 free spin นะคะ กับ bet 30จะให้อะไรเราไหม ลองมาลุ้นกันอีก1ครั้ง โอเคค่ะ ก็ได้มาแบบว่านิดหน่อยมากค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เราไปลุยกันต่อกับ bet 30 อีก 9 ครั้งนะคะทุกคน อ้าว 10 ครั้งนะทุกคน ขอโทษทีนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้กำไรมา แต่ว่า ยังไม่ได้ค่ะตอนนี้ <laughs> เหมือนได้เครดิตมาปั่นทุน เครดิตมาปั่นนะคะทุกคน ตอนนี้เหลืออีก 6 ครั้งนะคะ bet 30 จะยังให้อะไรจีจี้อยู่ไหมนะทุกคน ได้องุ่นค่ะ ได้อะไรอีกไหม ไม่ได้นะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เหลืออีก 4 ครั้งค่ะ โอ้โห ได้แจกัน แล้วก็จบที่แจกันนะคะทุกคน ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องจีจี้สาวสล็อตกันด้วยนะคะ จีจะทำคลิป โอเค free spin เข้าอีกแล้วนะคะ รอบที่3แล้วนะสำหรับวันนี้ โอเค ต้องให้อะไรเราบ้างแล้วนะ โอเค โอ้โห แจ่มมากเลยค่ะ ช็อตเมื่อสักครู่นะคะทุกคน โอเค โหย ขอบพระคุณนะคะทุกคน ช่วงเวลาที่เล่นนะคะ ตอนนี้ สองทุ่ม18 นาทีนะคะทุกคน ก็ลองเล่นกันดูได้นะคะ แล้วก็ลองใช้เทคนิคใช้สูตรที่จีจี้เล่นนะคะ ปรับ bet กันตามหน้างานนะ เดี๋ยวเราเล่น กด สุ่มๆ โอ้โห โอเคได้อีกโห เดี๋ยวเรากดสุ่มๆกันไปนะ ตอนนี้ไม่เล่น auto แล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่ม bet กันไปนะคะ ดูสถานการณ์กันไป เพราะว่าตอนนี้เราได้ โอเค <laughs> เราได้กำไรแล้วนะทุกคน ก็คือพอค่าพิซซ่าแล้วนะครับทุกคน สำหรับเกมโรม่านะทุกคน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเล่นเกมโรม่าเกมเดียวกับที่จีจี้เล่นวันนี้นะคะ ก็ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเค ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ของจีจี้ได้เลยนะคะ อุ้ยสวยจัดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นพันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไป bet 75เพิ่ม bet ไหมคะ <laughs> อะไรกันเนี่ย ยังไงดีอะทุกคน จริงๆเราควรหยุดตั้งนานแล้วใช่ไหม ไม่ เลือดนักสู้มันแรงนะทุกคน อย่างน้อยต้องได้เป็นพันนะทุกคน ถึงจะหยุดนะคะ เอ้ย โอเคค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ จี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆคนไหนอยากให้จี้เล่นสูตรไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจี้จะมาเล่นให้ชมกันนะคะ แล้วเจอกับจี้จี้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ